DZEEDSHOP มีไก่ map Fisch เริ่มต้น สามสิบเก้า บาท มีไก่เงิน ไก่เป็นต่างๆ เบ็ด Destiny บริการกดเกมพาสราคาถูก และรับเติม Robux แท้ โปรโมชั่นเพียบ ร้านจดทะเบียนการค้า ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแจกโค้ดด้วยนะครับ เข้าลิงก์ใต้คลิปเลย เอาละครับสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการอ่าล่าสมบัตินะครับผม แล้วก็วิธีการหาสมบัตินะครับผม เป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้เนาะ ก็สำหรับวิธีการที่ผมจะล่าสมบัติแล้วก็หาแผนที่สมบัตินะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมไม่มีแผนที่สมบัติอยู่กับตัวนะครับ เพราะว่าผมยังตกหาไม่ได้นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการพร้อมกับตอนเปลี่ยนไปยังรหัส อีกรหัสหนึ่งกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะก็ตอนนี้ผมย้ายมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อยู่รหัสอยู่ในรหัสของคุณไอซ์นะครับเขาผมขอยืมในส่วนของแผนที่สมบัติแล้วก็สมบัติบางส่วนนะครับ มาใช้ในการรีวิวนะครับ ผมก็ขอขอบคุณคุณไอซ์มากๆเลยนะครับ ผมเดี๋ยวผมขึ้น Discord คุณไอซ์ไว้นะครับนี่นะครับ คนนี้นะครับขอขอขอบคุณมากๆนะครับ ก็หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่ากล่องสมบัติเนี่ยมันได้อะไรบ้างใช่ไหมอ่า กล่องสมบัตินะครับ ผมก็จะได้ในส่วนของเหยื่อเหยื่อแรนะครับ ผม อี เอ็กซ์ พี ลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่ก็คือเอาไว้สุ่มหาเงินนะครับผม แล้วก็ทุ่นลอยน้ำใหม่นะครับ แล้วก็เบ็ดเนาะ และอย่างสุดท้ายก็จะเป็นปลาแบบติด buff sunken นะครับผม ก็คือ buff นี้เนาะ นี่ครับ buff แบบนี้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ สิ่งที่คุณจะได้นะครับ ในสมในจากกล่องหีบสมบัตินะครับ ผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเปิดไอ้นี่กันนะครับ ผมก็วิธีการเปิดแผนที่สมบัตินะครับ ผมได้จากหลังจากที่เราตกปลาได้แผนที่สมบัตินะครับ คือผมลืมพูดไปเลย อันนี้ผม sorry แล้วกัน ก็วิธีการหาแผนที่สมบัตินะครับ ผมก็คือได้จากการตกอันนี้เลยนะครับ ผมนี่เลย เนี่ยตกพวกเนี้ยหลังจากที่ปลากินเบ็ดนะครับ เราก็ตกครับ มันก็จะมีโอกาสได้ในส่วนของแผนที่สมบัติขึ้นมานะครับผม ประมาณนี้นะครับผม มันจะมีโอกาสได้เนาะ ไม่การันตี วิธีหาแผนที่สมบัตินะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเปิด อ่า แกน แกนอื่นกันนะครับ ก็คือแกน Y กับแกน Z นะครับ ปกติแล้วแผนที่สมบัติจะให้มาแค่สองแกนนะครับ เอ้ย ให้มาแค่แกนเดียวนะ คือแกน X นะครับ ถ้าเราอยากได้แผนที่ครบนะครับ ก็คือพิกัดครบ เราจำเป็นจะต้องเปิดแกนเพิ่มนะครับ ซึ่งเราจะเปิดแกนได้ยังไงนะครับ เราต้องไปที่ตรงหัวกะโหลกข้างในนะครับ จะมีคุณลุงแจ็คสแมโร่อยู่ข้างในนะครับ ผม ให้เราไปคุยกับเขาเพื่อเปิด เพื่อเสียค่าบริการ สองร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ในการเปิด อ่า ในส่วนของตัวพิกัดเพิ่มนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราเดินกันไปเลยกันเนาะ โอเคนะครับ ก็เมื่อเราเดินมาหาคุณลุงถึงที่นะครับ ผมให้เราทำการ ถือแผ่นแผนที่ที่เราต้องการที่จะเปิดพิกัดนะครับ แล้วก็กดคุยกับเขานะครับ เสีย สองร้อยห้าสิบ นะครับ เขาก็จะเปิดพิกัดให้เรานะ แบบในภาพเลยเนาะ ในคลิปนี้เลย นี่ นะครับ หลังจากเราเปิดแผนที่สมบัติเสร็จนะครับ ผม ผมก็จะสอนดูนะครับ ก็ วิธีการดูแผนที่สมบัตินะครับ ที่ work ที่สุดเนาะ ทิปวิธีการดูนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปดูที่แกน y นะครับผมให้ดูแค่แกน x กับแกน z เป็นหลักนะครับผม เพราะว่าแกน y คือความลึกนั่นเองนะครับผม ความสูงอ่ะ แกน y คือความสูงเนาะ เนี่ย ยิ่งอยู่สูงมากเท่าไหร่ก็แปลว่ามันอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ ยิ่งต่ำมากเท่าไหร่ก็ยิ่ง ต่ำอยู่ในทะเลเนาะ ประมาณนี้นะครับผม ก็ เดี๋ยวเราไปหาสมบัติกันเลยนะครับผม ก็แนะนำนะครับว่าเวลาหาสมบัตินะครับ ให้เตรียมอุปกรณ์อย่างเช่น อุปกรณ์ดำน้ำนะครับ แล้วก็ จี พี เอส นะครับ ห้ามขาดเลยเนาะก็เดี๋ยวเราไปหา สมบัติในแผนที่ลายแทงแรกกันนะครับผม โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมมาอยู่ยังพิกัด แผนที่สมบัติแล้วนะครับ ก็จะเห็นชัดๆใช่ไหมอ่า อย่างที่ผมบอกครับ ดูแค่แกน x กับแกน z ครับ กะใกล้ๆกัน แล้วก็ลองดำสำรวจมองรอบๆดูนะครับ เราก็จะเจอกับสมบัตินะครับผม นี่นะครับ ผมก็จะได้ในส่วนของยางรถยนต์สังเกตมานะครับผม <laughs> นี่นะครับ ได้ดีมา ก็ถือว่าเกลือนะครับ ในสำหรับแผนที่สมบัติอันแรกนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูอันที่สองกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ ผมเจอสมบัติอันของอันที่สองแล้วนะครับ อยู่ใต้แผ่น ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราโดดลงไปเช็คกัน นี่นะครับ เปิดนะครับ ตอนนี้ได้ในส่วนของ Enchant Relic มานะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ สำหรับแผนที่สมบัติอันที่สองของเรานะครับผมก็ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับ ก็ขออย่าให้ช่วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า